สวัสดีปีเสือสองห้าหกห้าครับ ลาภผลพูนทวีตลอดทั้งปีครับทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเหรียญพระอาจารย์ผันแห่งวัดอินทาราม ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน เป็นเหรียญทรงรูปไข่แกะบล็อกได้สวยงาม จัดสร้างณวัดอินทาราม มีเนื้อเงิน เนื้อนวะ และเนื้อทองแดง จัดสร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สร้างในวาระครบรอบอายุของท่านอาจารย์ผัน เหรียญรุ่นนี้จัดเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่กินวัดสะพานสูง นอกจากเหรียญแล้วท่านยังสร้างตะกรุดและพระปิดตาซึ่งเป็นที่หวงแหนในพื้นที่ วัตถุมงคลของท่านถือว่าหายากและเป็นที่หวงแหนของคนในพื้นที่มากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามและให้กำลังใจช่องพระเครื่องนครปากเกร็ด ร่วมแชร์และกดซับสไครบ์ติดตามผลงานของเรา